นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต พุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา การฟังธรรมนี้ ให้พากันตั้งใจฟังด้วยดี มีพุทธภาษิตข้อหนึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า สุดสุสังละภเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คำว่าฟังด้วยดี คือรักษาจิตใจของตนไม่ให้คิดไปในที่ต่างๆรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ท่านชี้แจงแสดงอย่างไรก็ให้ทำในใจไปด้วย ละกิเลสความยึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวงไปด้วย ในการฟัง ถ้าผู้ฟังนั้น ไม่ตั้งใจฟังด้วยดี คือเอาทิฏฐิความเห็นของตนมาฟัง เมื่อท่านแสดงอย่างนั้นอย่างนี้ไป ทิฏฐิความเห็นผิดของตนก็เกิดขึ้น ว่าผิดศีลกงนั้นผิดธรรมกงนี้ไม่กงพุทธภาษิตอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม อาจารย์นั้นท่านไม่ว่าอย่างนั้นอาจารย์นี้ว่าอย่างนี้ หรือว่าอย่างท่านว่าเวลา ฟังธรรม ท่านให้นั่งขัดสมาธิ คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน ทั้งหญิงทั้งชายทุกคนหัดทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้ก็ให้ไปหัดที่บ้านที่เรือนที่อยู่อาศัยของตน คือการนั่งขัดสมาธินี้เป็นการนั่งของพระพุทธเจ้าของเรา ในคืนวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์นั่งขัดสมาธิ เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานลงไปว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้ จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆ จะภาวนาให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ถ้าหากว่ายังไม่ตรัส ก็ไม่ยอมไปบิณฑบาตมาเสวยมาฉัน จะนั่งภาวนานี้ให้ชีวิตแตกดับที่นี้ก็ได้ พระองค์ตั้งใจแน่วแน่เด็ดขาด คือสู้ตาย พระองค์สู้ตาย เมื่อจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นลงไปอย่างนั้นแล้ว พญามาร เสนามาร บริวารมาร ก็ไม่กล้าไม่สามารถที่จะมาลุกลานพระองค์แต่ก่อนอย่างก่อนๆ เพราะพระองค์สละชีวิตลงไปแล้ว ถ้าไม่ได้ตรัสรู้พระองค์ก็ยอมตายในที่นั่ง แล้วพระองค์ทำได้จริงๆด้วย กิเลสมารขันธมารสังขารมารอะไรทุกอย่าง มารในโลก ก็ขยาดกลัว พระพุทธเจ้าก็ภาวนาอนาปาลมหายใจ จนยังจิตใจของพระองค์ให้สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเป็นสมถกรรมฐาน พระองค์ก็เจริญวิปัสสนากรรมฐาน กำหนดรูปคือตัว นามคือจิต รูปนามกายใจนี้ มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เข้าไปปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่ทุกๆคน ไม่ว่าหญิงชายคฤหัสถ์และบรรพชิต ก่อนที่จะได้ร่างกายสังขารมา เราไปได้มาจากไหน ดูที่เราได้มานั้นได้ว่าได้ของโสโครกปฏิกูลมา แล้วมาเมื่อมาถึงนั่งสมาธิภาวนาเรายังจะมายึดมั่นถือมั่นว่า ตัวเราของเราได้ที่ไหน รูปร่างกายนี้คนว่าเป็น ก้อนอสุภกรรมฐาน เต็มไปด้วยปุโพโลหิตเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกายสังขารทุกๆคน ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเหมือนเหมือนกันหมด ถ้าคนเรานั่นแหละ ไม่ว่าใคร หมดลมหายใจตายลงไปเมื่อใดเวลาใด กลิ่นเหม็นของร่างกายแต่ละบุคคล เหมือนกันหมด เพราะมันได้มาจาก ก้อนอสุภกรรมฐาน จิตให้รู้เท่าทันอย่ามายึดหน้าถือตาอย่ามายึดตัวถือตนอย่ามายึดเรายึดของของเรา ของเราที่ไหนของโลกเขา จิตเรามาหลง ภาวนาให้รู้จักรู้แจ้งในจิตใจของตน ธาตุแท้ของรูปขันธ์ร่างกายนี้มันมีชราความแก่ มันทีแรกมันแก่ขึ้นเจริญวัยใหญ่โตขึ้นก็ดีใจ เมื่อเจริญวัยใหญ่โตหมดขีดแล้วก็ชำรุดทรุดโทรม เราทุกคนย่อมเห็นคนแก่คนชราในโลกนี้ชั่วชีวิตของเรามาเกิด มีผมหงอกขาวมีฟันหลุดไป เนื้อหนังมังสังเคย อ้วนท้วนเข่งตึง ก็เหี่ยวแห้ง ยังเหลือแต่กระดูก เมื่อแก่ชรามาเป็นเช่นนั้น แล้วจิตเราก็ให้กำหนดให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อยังไม่เห็นตามความเป็นจริง ก็ชื่อว่าการภาวนามันยังไม่ถึงที่ อย่ามาอ่อนแอท้อแท้กลัวตายอยู่ ถ้ายังกลัวตายอยู่มันไม่ไม่ถึงธรรมพระพุทธเจ้าได้การนั่งสมาธิภาวนาพระพุทธเจ้าท่านนั่ง ไม่ต้องลุก ก็นั่งได้ทำไมท่านไม่ตาย เวลาเราทั้งหลายนั่งสมาธิภาวนานิดๆหน่อยๆชั่ว สามสิบนาทีชั่วโมงสองสามชั่วโมงก็กลัวตายแล้ว ตรงนี้แหละจึงไม่ค่อยสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ เพราะใจไม่เอาใจไม่สู้ใจกลัวตาย มันจะตายอย่างไรก็ตายไปแต่ว่าจิตเรามันไม่ตาย ตายคือรูปร่างกายมันตาย รูปประขันธ์ร่างกายนี้ มันเป็นรูปเข้าสุขรูปธาตุโลก พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนเราอายุ ในยุคนั้นเท่าไหร่มันก็ไปได้แค่นั้นแหละ แม้พรพระท่านจะให้ว่าให้มีอายุร้อยปี แต่คนเรามันไม่ค่อยถึงร้อยปี มันตายเสียก่อน ก่อนที่จะตายนั้นเราต้องภาวนาแก้ไขจิตใจของเราให้มีความกล้าหาญชาญชัย รู้เท่าทันกลเม็ดกิมากิเลสมารต่างๆมันจะหลอกเราให้ลุ่มหลงมัวเมาติดข้องอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ภาวนาไม่ก้าวหน้า ทีนี้เมื่อ จิตใจมันไม่ก้าวไปได้มันติดอยู่ข้องอยู่แค่รูปรสกลิ่นเสียง ตายเมื่อใดมันก็กลับมาอีกจิตหลงอันนี้ ไม่ใช่รูปร่างกายที่มันตายแล้วมันกลับมา อันนั้นเป็นธาตุโลกธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่เรียกว่าตัวของเรา ตัวคือรูปร่างกายนี้มันไม่นาน ต้องมีเวลาแตกดับไปเป็นธรรมดา การศึกษาธรรมในทางพุทธศาสนาปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสนี้ เป็นเรื่องสอนใจ อุบายสอนใจ ให้จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี้ เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมาแก้ไข ที่จิตมันติดอยู่ในกามราคะความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสเหล่านี้ให้มันหายจากใจไป จิตใจมันหลงอยู่ในโทสะ ความโกรธ ก็กำหนดพิจารณาแก้ไขความโกรธความไม่พอใจในจิตใจนั้นให้มันหมดสิ้นไป อย่ามายึดมาถือว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเรา ไม่ลุกขึ้นภาวนาเดินจงกรม ไปเห็นแค่ความสุขสะดวกในการกินในการนอนสนุกเฮฮาตามภาษากิเลส ผลที่สุดก็ การเวียนว่ายตายเกิดใน ตัวของคนเราก็ไม่จบไม่สิ้นสักที พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ กำหนดได้ว่ารูปนามกายใจไม่เที่ยงแท้แน่นอน พระองค์ก็ กำหนดจนแจ้งในจิตในใจ พระองค์ก็ปล่อยวางความเห็นผิดเหล่านั้นออกไป จนความเห็นถูกเกิดขึ้นมา ว่ารูปนามกายใจตัวเราของเรามันไม่ใช่ของเรา เป็นตัวกิเลสราคะโทสะโมหะทั้งนั้น เมื่อใดจิตใจยังมาหลงติดอยู่ข้องอยู่ในรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคล ตายเมื่อใดมันก็มาเกิด เกิดมาแล้วก็มาทุกข์อย่างที่เป็นอยู่นี่แหละ ไม่ใช่มันจะหนีจากทุกข์ได้ มีรูปนามกายใจอยู่ที่ไหน ในตัวบุคคลนั้นมันก็เต็มไปด้วยทุกข์ เต็มไปด้วยโทษ เต็มไปด้วยความหลง มาหลงกิเลสเหล่านี้อยู่กี่ภพกี่ชาติแล้ว พระพุทธเจ้าผู้ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์รู้แจ้งโลกไม่หลงโลกไม่หลงกิเลส ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอีกต่อไป พระองค์เล็งญาณไปข้างหลัง ว่าพระองค์มาเกิดมาตายมากมายเท่าไหร่ เมื่อเล็งญาณไปข้างหลังที่เป็นมาแล้วนับไม่ถ้วน เกิดที่นั้นตายที่นั้นแล้วก็ไปเกิดที่ใหม่ตายที่ใหม่ต่อกันเรื่อยไป จึงได้ความว่าอเนกชาติคือว่านับภพนับชาติไม่ถ้วนมันมากมาย ที่หลังไปแต่ว่าข้างหน้าก็มาถึงขั้นพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว มันก็หยุดแค่นั้น ไม่ไปอีก เพราะพระองค์รู้เท่ารู้ทันแล้ว กิเลสมารสังขารมารพระองค์รู้เท่าทันก่อนใครๆทั้งหมดในโลก ทั้งในโลกมนุษย์มนุษย์โลก ทั้งในเทวโลกพระองค์ก็ไม่หลงทั้งพรหมโลกพระองค์ก็ไม่หลง พระองค์รู้เท่าทันหมด ตัดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิจนหมดสิ้น เรียกว่าดับกิเลสความโกรธได้ดับกิเลสความโลภความอยากได้ ดับกิเลสความหลงหมดสิ้น พระองค์แจ้งซึ่งนิพพาน จิตใจของพระองค์ก็ไม่มีความลุ่มหลงมัวเมายึดมั่นถือมั่นในชาติในตระกูลในตัวในตนใน อะไรต่อมิอะไร จึงชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกแล้ว ต่อมาพระองค์ก็เทศนาว่าการ โปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี แสดงปฐมเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบลงไป พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุธรรมโสดาปัตติผล ต่อมาพระองค์ก็ตรัสอนัตตลักขณสูตร ท่านให้ปล่อยวางรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคล ให้กำหนดพิจารณา ขันธ์ห้าให้เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จนปล่อยวางตัวตนได้ ท่านทั้งห้าก็เป็นพระอรหันตาขีณาสพ จบพรหมจรรย์ไป พระองค์ก็ จัดสาวกทั้งห้าองค์นั้นไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั่วไปในโลกสมัยนั้น ส่วนพระองค์เองก็ โปรดสัตว์ไปอีก พระองค์เององค์เดียว มนุษย์และ เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ก็มีความยินดีพอใจในพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เรียกว่าเลื่อมใสเต็มที่ พระองค์ชี้แจงแสดงอย่างไรก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ผลที่สุดมนุษย์สมัยนั้นพร้อมทั้งเทวดาอินทร์พรหม ไม่เลือกชั้นวรรณะ ได้สำเร็จตั้งแต่โสดาปัตติผล จนถึงอรหัตตผล ก็เป็นอันว่าจบพรหมจรรย์ ไม่มีความยึดหน้าถือตาไม่มีความยึดตัวถือตนไม่มีความยึดเรายึดของของเรา ภาวนาทำความเพียร ไม่ท้อถอย ญาติโยมก็ภาวนาละกิเลสได้เหมือนพระสาวกเจ้าทั้งหลาย พระสงฆ์สามเณร ก็ภาวนา ไม่ทอดทุละ ไม่เหมือนพระเทวทัตพระเทวทัตนั้นมีตั้งแต่ขัดค้านพระพุทธเจ้า จะฆ่าพระพุทธเจ้าให้ตายผลที่สุดพระเทวทัต เมื่อแก่ชรามาแล้วก็ให้ลูกศิษย์หามมาจะมากราบพระพุทธเจ้า ว่าเรานั้นมีแต่จะทำขัดข้านพระพุทธเจ้าจะมาขอโทษขอโพยเสียที ก็เลยมาไม่ถึงพอมาใกล้จะถึง ลูกศิษย์ก็ปงหาบปงหามลงไปแผ่นดินทั้ง หนาสองแสนสี่หมื่นโยชน์อยู่ไม่ได้ แยกเป็นสองภาค พระเทวทัตก็ตกลงสู่ อเวจีมหานรกนั่นคือว่า พระเทวทัตไม่ปฏิบัติธรรม มัวแต่ทำบาปด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตด้วยใจผลที่สุด พระพุทธเจ้าไปอยู่เมืองนิพพานพระเทวทัตไปอยู่หม้อนรก อเวจีมหานรก ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายบัดนี้เรามีจิตใจ มีศรัทธาความเชื่อ ในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมในคุณพระอริยสงสาวกเพียงพอแล้ว อย่ามาย่อท้อในหัวใจ จงพากันลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจนี้ให้ได้ เอาจนกำชัยชนะได้เหมือนพระสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาล สมัยโน้นท่านมีความตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหวไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิว นั่งภาวนาก็ได้นาน นานจนละกิเลสได้ เดินจงกรมก็ได้นาน นานจนละกิเลสได้ในทางจงกรม ตัดกิเลสได้ในทางจงกรม ท่านเอาจริง มีพระหนุ่มองค์หนึ่ง เป็นลูกเศรษฐีมาบวชในศาสนา กว่าจะลาบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า ก็ยาก ทีนี้มาบวชใหม่ ก็ง่วงเหงาหาวนอนท่านก็ไม่นอน ท่านเดินจงกรมเอา เดินกลับไปกลับมาภาวนาพุทโธ จะเอาให้ได้สำเร็จ เดินจนกระทั่งว่า หนังเท่าแตก เลือดไหลเดินไม่ได้ ความเพียรของท่านก็ยังไม่หยุด เมื่อเดินไม่ได้ทำอย่างไรท่านก็คลาน คลานในแผ่นดิน เอาเข่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองข้าง ภาวนาพุทโธคือไม่ยอมนิ่งไม่ยอมหลับ ภาวนาให้มันติดต่ออยู่ในใจ ทีนี้คลานเข้ามันก็ไม่หยุดง่ายๆคลานอยู่นั่น ภาวนาพุทโธด้วยไป เข่าแตกอีกเลือดไหล มือก็เลือดไหลออกมา ทำอย่างไรบัด แต่ความเพียรของท่านยังมีใจของท่านไม่ท้อถอย ทีนี้ท่านก็นอนขวางนอนในพื้นแผ่นดินขวาง ทางจงก็กลิ้งเอาบัน กลิ้งไปกลิ้งไปภาวนาพุทโธคือไว้ให้ใจมันหลับได้ สติสตังก็ตามรักษาจิตอยู่ภายใน จนสุดทางจงกรมก็กลิ้งกลับมา สุดทางจงกรมก็กลิ้งกลับไปภาวนาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งว่า คือว่าการกลิ้งนอนนี่มันไม่มีไม่มีแตกที่ไหนละมันหนักเท่าๆกัน จนได้สำเร็จ ในเดินจงกรมแบบกลิ้งนอนไป นี่เราทั้งหลายทั้งพระภิกษุสามเณรผ้าขาวนางชี ถ้าหากว่าทำความเพียรขนาดหลวงพี่องค์นั้นแล้วรับรอง ว่าได้สำเร็จทุกคน ที่นั่งอยู่นี้ เอาดูทีเดินจนเท้าแตกเลือดไหล คานจนเข่าแตกมือแตกเลือดไหลคานไม่ได้ นอนกลิ้งเอา องค์นั้นเพิ่นเอาสำเร็จได้ เราอย่าไปกลัวตาย ถ้ายังไม่ถึงเวลาตายมันไม่ตาย กิเลสมันโกหกพกลมเราไม่รู้ จิตใจของเรามันสัปปะรีขี้จุไปเชื่อมัน นั่งภาวนาลูกเดียวฟังธรรมแล้วก็ไปนั่งภาวนา เอาจนจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นสมาธิแล้วเอาจนเกิดปัญญา เกิดปัญญาแล้วเอาจนเกิดญาณอันวิเศษละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของเราให้หมดไปสิ้นไปเสียก่อน จึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้ทำอะไรอะไรก็มีแต่กลัวไม่ได้นอน กลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้นอนก็เลยติดอยู่แค่นั้นแหละ ดังนั้นต่อไปให้พากัน สร้างพลังงานในจิตให้สามารถอาจหาญ ระลึกถึงพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติปัจจุบัน ไม่ใช่พระองค์นั่งนั่งนอนนอนอยู่ก็ได้สำเร็จไม่ใช่อย่างนั้น พระองค์บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา บารมีสามสิบทัศบารมีสิบประการ ทานการให้การบริจาคพระองค์ก็ทำได้เต็มที่ศีลรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไปก็ทำได้ เนกขัมมะบารมีออกบวชไม่กังวลอยู่แค่ฆราวาสญาติโลโยมพระองค์ก็ทำได้ ปัญญาบารมีฝึกจิตใจของพระองค์ให้มีปัญญาสอดส่องในการประพฤติปฏิบัติของตัวเอง พระองค์ก็ทำได้ วิริยะบารมี พระองค์มีความภาคความเพียรความพยายามไม่ท้อถอย ขันติบารมี พระองค์ก็มีความอดความทน ไม่มีใครจะเกินพระพุทธเจ้าไปได้ เรียกว่าความอดทนของพระพุทธเจ้า มีสัจจะบารมี มีอธิษฐานบารมี มีเมตตาแก่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย สุดท้ายก็มีอุเบกขาบารมี ใครจะว่าอย่างใดอย่างใดพระองค์ไม่ไปต่อล้อต่อเถียง พระองค์ปฏิบัติบูชาภาวนาลูกเดียว ใครว่าอย่างใดพระองค์ก็เฉย ไม่ยอมทำตามอำนาจกิเลส อุเบกขาจิตนั่นแหละ ถ้าผู้ใดทำได้ปฏิบัติได้ มีกำลังมหาศาล อย่างว่าคนอื่นเขาด่าให้เขาว่าให้อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าจิตวางเฉยมันก็ไม่มีเรื่องอะไร ด่าอย่างไรก็โลกนี้เขาด่ากันมาอย่างนี้ตั้งฟ้าตั้งแผ่นดินตั้งมนุษย์มาแล้ว เราจะมาหวั่นไหวกับคำดุด่าว่าร้ายของโลกอยู่หรือ ปล่อยให้มันว่าไปท่าเดียว หน้าที่ของเราก็นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม ทุกคืนทุกวันเร่งความเพียรอายุไม่ถึงร้อยปีก็ตาย ก่อนจะตายให้เราได้ ทำความเพียรละกิเลสราคะโทสะโมหะ ในตัวในจิตใจให้มันออกไปหมดเสียก่อน ถ้าละกิเลสหมดแล้วมันจะตายเมื่อใดเวลาไหนไม่สำคัญ ถ้ากิเลสยังไม่หมดมันตายก่อนแล้วเอาละลำบาก ตายแล้วมันก็มาเกิดเป็นลูกเป็นหลานของพวกเรานั่นแหละ เกิดมาแล้วก็ทุกข์ไปอีก ทำมาหากินวุ่นวายอยู่ในโลกอันนี้แหละ เพราะเราไม่เพียรไม่หมั่นไม่ขยันขันแข็งในการปฏิบัติบูชาภาวนาให้เต็มที่ ถ้าทุกคนมาเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในโลกในวัฏสงสาร ว่าถ้าเกิดมาอีกก็ทุกข์อีก ไม่ใช่ทุกข์อย่างเดียวแก่ไปเจ็บไปไข้ไปตายไป อันที่คนเราตายมันไม่ใช่ว่าจิตมันตาย จิตมันไม่ได้ตาย รูปขันธ์ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบรูปขันธ์นั่นเอง มันแก่ชราไปมันก็ตายเอง หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนร่างกายมันก็ตายได้ อุปัทวเหตุต่างๆก็ตายได้ โดนของแหลมของอะไรก็ตายได้ตกจากที่สูงลงมาก็ตายได้ รูปขันธ์นี่เล่ามันตายเราจะไปกลัวทำไม ให้พากันตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ จนถึงขั้นละกิเลสความโกรธในตัวในใจให้หมดไปละกิเลส